สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ชิกะคาเฟ่ ถึงแม้เวลานี้จะเป็นเวลาปิดทำการแล้วก็ตาม แล้วทำไมป๊าต้องไปอยู่ไกลขนาดนั้นด้วยคะ
คือมีคนมาทักแม่ไงว่าเจอตัวจริงแล้วแบบว่าตัวใหญ่ ไอ้ยตัวตัวไหนตัวเล็ก
ตัวเล็กกว่าในกล้องเยอะ เออมาใกล้ๆมันมันไกลไปป่ะ
แล้วแม่บอกว่าป๊าถ่ายใกล้เกินเลยถ่ายไกล
ใช่เราก็เลยบอกป๊าเธอถ่ายภาษาอะไรอ่ะ ทุกคนที่มาที่ตามมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อุ๊ยแคมุนตัวจริงนี่ตัวเล็กกว่าในกล้องเยอะเลยนะคะ เนี่ยนี่ตัวเล็กนิดเดียวเองทำไมในกล้อง เออ
ทำไมอ่ะแล้วในกล้องตัวใหญ่มาก
<laughs> ทำไมในกล้อง แม่ก็เลยต่อให้ดูตัวใหญ่โตมากเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะดูเหมือนเป็นตัวโตมากเลยอะแต่ตัวจริงตัวนิดเดียวเองบอกป๊าเธอถ่ายยังไงเนี่ยเธอเนี่ยเธอชอบมาซูมหน้าเราใกล้ๆเนี่ย คนนึกว่าเราตัวใหญ่มากแต่จริงๆก็ไม่ได้ผอมไงก็ก็อ้วนๆไงแต่ว่าแบบไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไง <coughs> ตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าโมงครึ่งปิดร้านละ ก็อันนี้อยากจะโชว์เครื่องดื่มอันนึงก่อนที่จะเข้าเรื่องวันนี้ คือเป็นเครื่องดื่ม must try ของเราอีกตัวหนึ่งคือ Cloud Matcha Coconut
ถ่ายใกล้ๆได้ยัง
ได้แล้วค่ะมา
โอเค
แล้วป๊าบอกให้แม่มานั่งตรงนี้เพราะอะไรคะ แสงสวย เหรอ
สวยไหม
จริงๆเรานั่งอยู่นะสบายๆแล้วทีให้เราย้ายมา คือ Cloud Matcha Coconut เนี่ยนะคะ มันเป็นมัทฉะกับน้ำมะพร้าว ซึ่งน้ำมะพร้าวร้านเราเนี่ยเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนแท้ ไม่ได้เป็นน้ำมะพร้าวสังเคราะห์ขวดนะคะ
อืม อ่อนจริงไหม
ฮะ อะไรนะ
อ่อนจริงเปล่า
มะพร้าวอ่อนจริงไหม ก็ ก็คงอ่อนนะคะ
เฮ้ยนี่นี่มันไหลออกมาเห็นไหม
ใช่ แล้วข้างบนเนี่ยเป็นมัทฉะที่เอาไปตีโฟมกับนมและวิปครีม ใส่วิปครีมแค่นิดเดียวเอง แล้วก็เป็นนม ฉะนั้นเนี่ย บางคนกลัวว่าจะเลี่ยนจะอะไรไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ไม่อย่างหนึ่งวิปครีมที่เราใช้เป็นวิปครีมแบบว่า
เป็นวิปครีมแบบ
เดลี่ไม่ไม่ไม่เลี่ยนเลย
เออใช่เป็นแบบ dairy ไม่ไม่ไม่เลี่ยน ไม่เลี่ยนอะไรเลย
อืม
แล้วใส่แค่นิดเดียว
เบา
เออ
มีแต่คนบอกว่าบางคนกินวิปครีมของเราเหมือนไม่ได้กินเลยเลย
ไม่กินเลยเลย เบาเกินไป
เออ
<laughs> นั่นแหละ แล้วก็ฉะนั้นบางคนน่ะ เขาจะกลัวไงมาสั่ง เขากลัวแบบ มันจะเลี่ยนไหม เขาก็เลยบอกเอา อย่างเมื่อเช้ามีคนหนึ่งเขาคิดหนักมากเลยเขาอยากลอง แต่เขาบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเป็นมัทฉะโคโคนัท ก็คือตีมัทฉะธรรมดาแล้วใส่น้ำมะพร้าวอย่างที่เขาเคยกินดีกว่า เขากลัวแบบเดี๋ยวกินไม่ได้
อ๋อ
แต่แม่จะบอกว่าอันเนี้ยอร่อยจริงๆ ขอให้ลอง ขอให้ลองไม่เลี่ยนเลย แต่ทีเนี้ยอีไก่ทำมาให้แม่แบบว่าล้นทะลักมากเห็นไหมให้เยอะไงให้เยอะร้านนี้ เออมันจะต้องหกแน่ๆเลยทำไงดีคะเราดูดน้ำมะพร้าวเข้าไปก่อนดีไหมมันเยอะมากเลย อืม ตอนนี้ดูดยังไม่ได้คนนะ ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมเพิ่มเลยนะ มันจะหวานน้ำหวานน้ำมะพร้าวธรรมชาติเลยอ่ะ เออฉะนั้นทุกคนเราจะบอกว่าไม่ต้องเติมน้ำเชื่อมนะคะ น้ำมะพร้าวมันแบบมันมีความหวานหอมหวานธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครกินแล้วอยากได้หวานกว่านี้ก็มาเติมไซรัปเพิ่มได้ไม่ห้ามอะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันหวานอร่อยอยู่แล้ว นี่ อ่ะ นี่จะทำการคนแล้วนะคะ เมื่อกี้แม่กินแต่น้ำมะพร้าวข้างล่างอ่ะ อันนี้คนก็จะแบบมีความแบบสีสวยนวลนวลเหมือนลาเต้ที่ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนด้วยอ่ะ นวลอร่อยมากอืมอร่อยจริง
อ่ะโอเคลาไปก่อนนะ
เอ้าคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเขามาจัดลาเต้
ไม่ไม่คลิปนี้วันนี้จะมาพูดมีห้าประเด็นที่จะพูดนะ
ตลกมากเลย เมื่อคืนนี้ป๊าบอกว่าอ่ะเราจะถ่ายคลิปห้าประเด็นที่จะมาเคลียร์กันโน่นนี่นั่นอ่ะประเด็นหนึ่งสองสามแม่บอกว่าโอ้โหป๊าแม่ตอนนี้สมองตายแม่แบบคือแบบ ทำงานเยอะนอนน้อยเราจำอะไรไม่ได้หรอกนะจดเถอะเพราะว่าเราคิดไว้แล้วป๊าบอกไม่ต้องจดป๊าจำได้แม่อย่าจดแม่อย่าจดพอเมื่อกี้จะถ่ายป๊าประเด็นหนึ่งเลยนะป๊าบอกไม่ต้องจดป๊าจำได้ป๊าลืมประเด็นสองอ่ะลืมประเด็นสามลืมมันห้าประเด็นเลยตอนนี้จะพูดอะไร <laughs> ดูนี่อะไร ลืมทุกประเด็น
ไม่คือตอนแรกที่คิดประเด็นไว้มันเพิ่งผ่านวันเสาร์มาวันเสาร์ลูกค้าเยอะมาก แล้วเลยสรุปประเด็นมาห้าประเด็นว่าจะมาอธิบายให้ฟังแล้ว
แต่เมื่อวานเนี้ยดึกเพราะว่าทำนู่นทำนี่แล้วก็แกะพัสดุอะไรแกะรีบแกะของแล้วไม่ได้ถ่ายพอมาวันนี้ก็
ลืม
ยุ่งทั้งวันพอปิดร้านก็มาถ่ายแล้ว
อ่ามีประเด็นกันนึกอะไรออกก็พูดมาอ้าววันเสาร์ที่ผ่านมาลูกค้าเยอะมากแล้วเกิดความผิดพลาดเยอะมาก
ลืม เยอะมาก วันเสาร์ที่แบบ
มีความผิดพลาดอะไรแม่สารภาพมา
วันเสาร์ที่ผ่านมาลูกค้าเยอะมากเยอะที่สุดเท่าที่เคยเปิดมาเลยแล้วก็มันก็เลยจะมีปัญหาในเรื่องของแบบโอ้นานต้องรออะไรเงี้ยแล้วเผอิญเป็นวันที่เพื่อนดันมารียูเนียนกันที่บ้านเราทีนี้เพื่อนนะก่อนอื่นขออภัยเพื่อนก่อนได้ไหมมีเพื่อนบางคนมาแล้วไม่ได้กินนะเครื่องดื่มจนกลับไปเลย <laughs> แต่ในส่วนของเพื่อนน่ะป๊ามีทำทำอาหารเลี้ยงต่างหากไง
จริงเหรอ ทำเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ไว้ให้
อ่าเป็นแบบต่างหากไม่เกี่ยวกับร้านแต่ว่าพวกเครื่องดื่มที่เพื่อนลงมาสั่งอ่ะ แล้วแบบพอเห็นเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบอ่ะเพื่อนขอทำให้ลูกค้าก่อนนะเพื่อ ถูกต้องแล้วเนี่ยอู๋กวางเนี่ยเธอจะต้องทำให้ลูกค้าก่อนของเพื่อนทีหลังได้ไม่เป็นไรทำให้ลูกค้าก่อนลูกค้าก่อนจนกระทั่งลูกค้าก่อนลูกค้าจนเพื่อนกลับเพื่อนยังไม่ได้กิน แค่ชามะนาวบอกเพื่อนว่าขอโทษต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยบอกเพื่อนๆว่าวันหลังมาใหม่นะมาวันธรรมดานะอะไรเงี้ยเพราะว่าวันเสาร์เป็นวันที่แบบคนเยอะมากไม่รู้ทำไมวันเสาร์ที่ผ่านมาคนถึงได้เยอะขนาดนั้นเยอะกว่าเสาร์อื่นๆด้วยอ่ะ
ก็วันเสาร์พ่อแม่ว่างก็พาลูกมาปะส่วนใหญ่เป็นพาเด็กมาปะก็ไม่นะ
อาจจะปิดเทอมเริ่มปิดเทอมด้วยป่ะ เออนั่นแหละแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแบบสอบเสร็จอะไรเงี้ยก็มากันแล้วก็แบบว่าต้องขออภัยด้วยบางคน
มีมีอะไรผิดพลาดบ้าง
มีความผิดพลาดก็คือทำออเดอร์ผิดบ้างแต่น้อยที่จะทำออเดอร์ผิดส่วนมากจะช้าส่วนมากก็คือจะช้า
ได้กินทุกคน
ได้กินทุกคนแต่ก็จะม
มีแบบโมโหทีนไม่ไหวหนีกลับนะ
ไม่เอ้ยมีโมโหไม่ไม่มีหนีกลับมีแต่แบบคนที่อยู่ในซอยใช่ไหมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาจะไปส่งลูกที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เราไม่กลับ
กลับกลับมาสิ
อ๋อ
<laughs> ก็เขาจ่ายตังค์ไว้แล้ว เออเขาเป็นลูกค้าประจำเดี๋ยวสรุปเรื่องพายไส้กรอกก่อนก็คือเรียกพายไส้กรอก Giant Sausage Puff นะคะก็คือมันจะอันใหญ่มากจะเห็นว่าราคามันสูงแต่มันอันใหญ่มากคือกินอิ่มได้เลยหรือแชร์กันหลายคนได้ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คือแบบว่าจะมีแหละแต่ว่าบางวันอาจจะมีบางวันอาจจะไม่มีขึ้นอยู่กับวัตถุดิบอย่างพายไส้กรอกสมมติโทรมาบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเอาอะไรอย่างเงี้ยจะมาเราจะได้เตรียมเตรียมเอาไว้ให้เลยเตรียมอบเอาไว้ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมหรือก็โทรได้เช็คด้วยว่ามีของไม่มีของอืม
เอ่อโทรมาได้โทรมาได้ ใช่โทรมาเช็คด้วยว่าวันนี้มีไหมเกิดไม่มีจะได้แบบอยากมากินก็จะได้ไม่มาเสียเที่ยวไงเพราะบางคนมาไกลนนทบุรีสมุทรปราการพระรามสองอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่เสียเที่ยวก็โทรมาถามก่อนได้ค่ะประเด็นที่เตรียมไว้งงไปหมดนี่คิดประเด็นใหม่สดๆร้อนๆเลยคือสปาเกตตี้เนี่ยแต่เดิมจะมีซอสเนื้อซอสไก่ซอสไส้กรอกตอนนี้
เดี๋ยวซอสไส้กรอกคนยังไม่ไม่ไม่เคยโปรโมทเลยมั้งอธิบายก่อนซอสไส้กรอกเป็นไงครับ
มีคน ซอสไส้กรอกมันก็คือแทนที่จะใส่เนื้อสับหรือไก่สับก็จะใส่เป็นไส้กรอกหั่นแทนทีนี้
ซึ่งจริงๆเมนูนี้เป็นเมนูที่จิ๋วกินกินตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอ่ะเออ
เด็กเออคือเมนูสปาเกตตี้ซอสแดงป้าส่วนใหญ่ป้าใส่ไส้กรอกไม่ได้ใส่ เนื้อหรืออันนี้
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือทำแบบเร่งๆทำทำไส้กรอกมันสต็อกง่ายไงเอาไส้กรอกฟิตเอาไว้แล้วก็เอามาอุ่นแล้วก็ทำแล้วเด็กจิ๋วก็ชอบเออ
แล้วก็กินได้ทั้งบ้านแม่ก็กินได้พี่เหนือกินได้อ่าแต่ทีนี้เนี่ยตอนเนี้ยก็เริ่มมีคนสั่งบ้างนิดหน่อยแต่ส่วนมากก็จะกินซอสเนื้อซอสไก่กันแล้วก็อ่ามีคนถามว่าจะมีพวกผัดแห้งอะไรอย่างนี้ไหมทำไม่ไหวคือเมื่อวานก็ตีสามแล้วจะต่อแล้วจะนอนตอนไหนคลิปก็ต้องตัดอีกกว่าจะได้หลับได้นอนต้องหยุดก่อนไม่งั้นร่างกายมันไม่ไหวอ่ะน็อกอะเนาะแล้วก็คือแบบเปิดประตูห้องครัวไปตีสองป้ายังยืนตัดกุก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 อยู่เลยอ่ะนะเหนื่อยไหม
ใช่อืม ไม่เหนื่อยหรอก
ป้าบอกว่าสนุกมาก
อืม
<laughs> ขอพูดอีกเรื่องได้ไหม
อืม
สปาเกตตี้ของเราอ่ะถึงแม้มันจะเป็นซอสเนื้อมันก็มีเบคอนนะคะวันนี้เกิดปัญหาก็ต้องขอโทษขอโพยกับลูกค้าลูกค้าก็แบบขอโทษเราด้วยที่ไม่ได้บอกคือลูกค้าไม่ทานหมูเลยทีนี้เนี่ยไอตัว สปาเกตตี้ถึงแม้จะชื่อว่าเนื้อซอสเนื้อแต่มันมีเบคอนใน base ซอสของมันอ่าเพราะว่าโบโลเนสเนี่ยถ้าเกิดว่าตามตามสูตรแต่โบราณโบราณดั้งเดิมอ่ะเขาจะใส่เบคอนอ่ามันจะเป็นเนื้อ
ตามสูตรโบราณโบราณ จะเป็นเนื้อและหมูนั่นแหละ ไม่จะเป็นเนื้อและหมู
มันจะเป็นเนื้อและหมูแต่ทีนี้เนี่ยบางร้านเท่านั้นแหละที่เขาจะแบบเออตัดหมูไปเลยตัดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเบของเรายังเป็นเนื้อและหมูอยู่ฉะนั้นสปาเกตตี้ของเราทุกตัวมันจะมีเนื้อหมูอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยน้องก็เห็นว่าเขียนว่าเนื้อก็สั่งทีนี้กลายเป็นว่าโชคดีนะที่เราโรยเบคอนกรอบไปแล้วน้องบอกกินหมูไม่ได้
ใช่ อืม
จะตอนแรกจะเขี่ยแค่เบคอนออกอ้าวบอกน้องว่าไม่ได้ค่ะเพราะว่าในซอสก็มีเบคอนอยู่ด้วยก็เลยต้องเปลี่ยนเมนูไปเลยอะไรเงี้ย
อืม แล้วครัวเราไม่ใช่ฮาลาลนะก็คือต้องบอกก่อนว่าใช้กระทะใบเดิมเนี่ย
เออไม่ฮาลาล
มันไปถึงล้างนะแต่ว่าไม่ได้แยกกระทะเพราะรู้สึกว่าฮาลาลมันต้องแยกแบบ
เออไม่ได้แยก ฮาลาลก็คือต้องแยกไปเลยห้ามเออไม่ไม่ได้
แยกไปเลย อันนี้กระทะผัดหมูผัดไก่ผัดอะไรก็
แต่เราล้างเออแต่แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้แยกเออใช่
ใช้กระทะใบเดิม ขวดเดิม
เอออันนั้นก็เลยก็เลยจะอธิบายให้เข้าใจว่าอันนี้นะคะสปาเกตตี้เรามีหมูทุกอัน
เออแต่ถ้าเผื่อทานเจอย่างเงี้ยเอ่อทำ ทานได้แต่ซุปมั้งรู้สึกที่เมื่อวานมีมีคนมาทานเจนะ
เออใช่ ใช่ที่ไม่มีเนื้อสัตว์ก็คือจะเป็นทรัฟเฟิลซุปทรัฟเฟิล
มีซุปเห็ด อ่าซุปทรัฟเฟิล
ใช่แล้วก็อ่าว่าอย่างวันนี้น้องที่น้องที่ไม่ทานหมูอ่ะก็สั่งเป็นซุปเห็ดเอ้ยไม่ให้พูดผิดสั่งเป็นซุปหอย
ขนมปังกระเทียมเงี้ยได้ อืม
ซุปหอยก็จะมีเป็นหอยกับเอ่อมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ทานได้อยู่
อืม
นะคะต้องขออภัยด้วยอ่ะประเด็นถัดไป เรื่องอาหารต่อไปเรื่อง Delivery ไหมก็คือแม่ก็คือเปิดร้านใน Grab กับใน ไลน์ แมน ด้วยใช่ป่ะ
เปิดแล้วก็ปิดปิด
เปิดแล้วก็ปิด
ปิดปิดปิดเปิดเปิด
วันนั้นน้องมาซื้อแล้วน้องก็บอกซื้อกลับบ้านแล้วก็บอกว่า เออแบบเห็นใน ไลน์ แมน อะไรเงี้ยแบบหนูพยายามสั่งมาตั้งแต่วันนั้นวันนี้แล้วทำไมแบบแต่เห็นปิดร้านทุกวันเลยปิดหมายถึงปิดร้านใน ไลน์ แมน อะในใน Grab อะบอกใช่เพราะว่าร้านอะมันยุ่งมากแล้วพอมันมีออเดอร์ ไลน์ แมน มาแทรกอะแล้วแม่จะแบบสติแตกทำไม่ทันไงทำไม่ทันจริงๆแล้วบางทีแบบออเดอร์ใน ไลน์ แมน มันมาแบบปั๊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 บหนึ่งออเดอร์มีแบบประมาณห้าอย่างห้าอย่างแล้วสั่งคนละอย่างแล้วอันนี้หวานยี่สิบห้าอันนี้นมโอ๊ตอันนี้หวานนี้แยกน้ำแข็งอันนี้ไม่แยกอันนี้แบบ งงมาก
เดี๋ยวถามสงสัยมากทำไมบางคนแย่งแข็งคนไม่แย่งแข็ง
ใช่ในออเดอร์เดียวกันอืมไม่รู้เขาอาจจะเก็บไว้กินอีกวันนึงกับแม่ก็เคยนะสั่งมาสองอันอ่าอันนึงกินเลยกับอีกอันนึงเนี่ยไว้เดี๋ยวไว้กินพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจะไปให้มาส่งทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยไง
บ้านเดียวกันเนี่ย ทำไมอ่ะ อ๋อ โอเค อืม อืม
แล้วแล้ววันนี้ <laughs> มีอีกคือ ดันเอาโทรศัพท์วางไว้นี่ไงแล้วตัวก็ออกไปหน้าบ้านไปยืนคุยกับลูกค้าลูกค้าจะกลับเดินไปส่งคุยเมาส์เพลินไม่เดินกลับเข้ามาก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์สักพักไลน์แมนมาถามว่ามาส่งอาหารให้ใครใครสั่งอาหารผมมารับออเดอร์หนึ่งสองสามครับฮะมีออเดอร์วิ่งไปดูจริงด้วยโชคดีที่ออเดอร์นั้นมีแค่หนึ่งแก้วกับหนึ่งเค้กมะพร้าวไอ้หนึ่งเค้กสตรอเบอรี่แล้วก็มีอีกตอนเช้าที่ตอนมาช่วง peak นะ เออออเดอร์ปับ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 เนี่ยแล้วไลน์แมนเดินเข้ามาแล้วเขาก็รอนานใช่ไหมเราบอกให้เขารอตั้งครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จสักทีเราเลยต้องเอาน้ำสไปซ์ไปให้เขากินแก้วหนึ่งบอกว่าขอโทษด้วยนะคะอะไรเงี้ยโอ้
<laughs> อ๋อถ้าไลน์แมนมาร้านเราจะได้กินสไปซ์เหรอ
ไม่ไม่ไม่บางคนนี้รอนานมากเลยไงเราก็เกรงใจอะไรเงี้ย
บางคนเหรอ แม่เขารอที่ไหนอ่ะ
รอรอในวงสวนเนี่ยแหละเขานั่งรอข้างนอกแล้วก็สไปซ์ไปให้เขากินอะไรเงี้ยแล้วก็แบบขอโทษจริงๆเพราะว่าแล้วทีเนี้ยก็ถ้าเกิดว่า
อืม
มันที่ร้านยุ่งมากอ่ะเราจะกดปิดรับออเดอร์ ไลน์ แมน กับ Grab เพราะว่ามันไม่ทัน
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเดี๋ยวปิดปิดเปิดเปิด
เออปิดปิดเปิดจริงวันนี้ปิดปิดเปิดเปิดจริง
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเราเคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจะสั่งข้าวร้านเนี้ยทำไมมันปิดร้านเจ๊งไปแล้วเหรอหรืออะไรคงจะแบบนี้แหละยุ่งก็ปิด
ๆอืม เออบางทีเปิดมาก็เจอเออเปิดปิดปิดเปิดเปิดเหมือนกันจริงๆนี่ก็เหมือนกัน
บางวันก็เปิด อะไรเงี้ยอืม ไม่ต้องงง
จริงบางทีแม่แบบไม่ไหวแล้วปิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทำไม่ทันจริง
ทำไม่ทันจริงๆต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดใครเปิดมาแล้วก็เออเจอว่า <laughs> ปิดอ่ะจริงๆแล้วมันอาจจะมีเปิดบ้าง <laughs> บางเวลาเวลาที่ไม่ใช่ prime time อาจจะเปิดเออ
เหมือนเขามาเช็คบ่อยๆ
เออแล้วก็เนี่ยที่บอกว่าวันนั้นน้องมาบอกหนูหนูพยายามจะสั่งแต่วันจันทร์แล้วหนูสั่งไม่ได้ในวันนี้เลยเดินมาซื้อแบบขับรถมาซื้อเองเลยอะไรอย่างงี้ต้องขอโทษด้วยอ่ะอีกประเด็นนึงที่มีคนถามมาก็คือว่าทำไมอยู่ดีๆมาอ่ามาทำร้านอะมาทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออขายเอาสังคมหรอหรืออะไรใช่ไหม
มีหลายคนบอกว่าขายถูกไป
เออขายถูกไปขายเอาสังคมหรอจริงๆก็ไม่ได้แต่มันก็มีบางคนพูดนะว่าราคาสูง
มันแล้วแต่มุมมองนะ
แล้วแต่มุมมองแต่ว่าในในส่วนของเราอะเราคิดว่าเราใช้วัตถุดิบที่ดีเราก็พยายามบอกลูกค้าว่าป๊าป๊าทำให้ลูกกินด้วยวัตถุดิบไหนเราก็พยายามทำด้วยวัตถุดิบนั้นให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่ามันอยากให้ได้กินของเหมือนเหมือนกันของที่เราคิดว่าอร่อยอะไรคิดว่าดีอาจจะไม่ใช่ของแพงก็ได้แต่เป็นแบบของที่เหมาะสมอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม ก็เมนูที่ขายในร้านคือเป็นเมนูที่ทำให้เด็กจิ๋วกินนั่นแหละอืม
ใช่ เออแล้วก็อะไรนะมามามาเปิดเพราะอะไรมันเป็นเอ่อ passion ของป๊าล้วนๆเปิดตาม passion ของป๊าป๊าค่ะก็คือว่าเขาใฝ่ฝัน
แม่บอกว่าโดนฟ้าหลอกเหรอ
อืม คือเล่าก่อนป๊าใฝ่ฝันมาตั้งแต่นานมากๆแล้วเนี่ยยังไม่มีลูกว่าอยากเปิดร้านอาหารอยากเปิดเขาชอบทำอาหารไงคืออยากเปิดร้านอาหารแบบว่าไม่แม่ก็ไม่เปิดร้านไม่ไม่ตลอดเลยเขาบอกเนี่ยบั้นปลายจะเปิดร้านไม่ไม่เอาอะไรก็ได้ไม่เอาร้านอาหารไม่ชอบอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็มันแบบว่ามันจะแบบมันเหนื่อยเรารู้ว่าทำร้านอาหารคือเหนื่อยมากแล้วก็แบบ มันจะเราไม่ชอบทำอาหารไงเราก็จะไม่ชอบควันไม่ชอบกลิ่นเหม็นอย่างเนี้ยทำซุปทำสปาเกตตี้อะหอมใหญ่หึ่งบ้านแบบกลิ่นลอยเข้าไปในห้องนอนอะไรเงี้ยมันหึ่งมากอ่ะก็แบบคือเราไม่ชอบอะไรแบบนี้ไงสมมุติเราไปกินปิ้งย่างเราไม่ชอบนะเราชอบแบบให้ปิ้งมาเสร็จเราไม่ชอบต้องไปหัวเหม็นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออเป็นคนแบบนี้ไม่ก็ไม่กินอาหารไอ้ไม่ทำอาหารแต่กินอาหารทีนี้ ป๊าก็บอกว่าจะเปิดคาเฟ่มีอยู่ทีหนึ่งก็บอกเออเนี่ยตอนหลังๆมาทำขนมอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็บอกว่าเออจะเปิดคาเฟ่แบบเผื่อเอาขนมมาวางแล้วก็แบบเออนัดลูกค้ามารับอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องส่งเพราะบางทีเค้กหรือช็อกโกแลตดูไบส่งแล้วมันก็เสียหายใช่ป่ะก็เปิดแบบเราก็บอกไม่ขายอาหารนะไม่ขายขายแต่แบบเนี้ยเครื่องแล้วก็เครื่องดื่มก็ไม่จริงจังขายเครื่องดื่มแบบนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเน้นเอาเค้กมาวางเฉยๆเฮ้ย มีการไปซื้อเครื่องแล้วก็พากันไปเรียนแล้วก็ให้อีไก่ไปเรียนด้วย
เดี๋ยวเปิดร้านไม่ซื้อเครื่องได้ไงเครื่องชงกาแฟ่
ใช แล้วก็แต่จริงจังมากอ่ะอันนั้นก็ยังเข้าใจได้อ๋อก็ซื้อเครื่องชงกาแฟแต่ตอน create เมนูนี่แบบฮะป้าคือร้านเรา create เมนูเยอะอย่าง create เมนูอ่ะเครื่องดื่มอลังการอ่ะโอเคโอเคอ่ะให้อีไก่ทำเค้กมาโอเคก็เป็นเอ่อสิ่งที่เราต้องการจะทำ เอ๊ะเริ่มทำสปาเกตตี้เริ่มทำซุปตอนแรกไอ้นี่ก่อนพวกขนมอบก่อนแบบ sourdough แฮมชีสครัวซองแฮมชีสแล้วก็เริ่มมาสปาเกตตี้ แม่ก็เลยไปบอกน้องพิมพ์น้องพิมพ์แม่ว่าแม่โดนหลอกแล้วล่ะเนี่ย พอแม่ยอมเปิดคาเฟ่ป๊าเอาใหญ่เลยเนี่ยทำอาหารทำใหญ่ทำใหญ่ ป๊าแม่ป้าพิมพ์ก็บอกว่าแม่โดนหลอกแล้วล่ะหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือเปิดด้วย passion แล้วตอนเนี้ยป๊าเหนื่อยมากนะเพราะว่าป๊า มีคนถามว่ายังทำงานประจำอยู่ไหมและเอาเวลาที่
หมอยังยังเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ไหม
ใช่มีคนถามว่ายังทำอยู่ไหมแล้วเอาเวลาที่ไหนมาทำทำก็มีการประชุมอะไรทุกวันแล้วมีแบบนู่นนี่แต่ว่าก็แบ่งเวลามาทำกลางคืนนี่ไงถึงได้บอกว่านอนแบบตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยเออตีสองยังผัดซอสอยู่เลยเออแม่ยังยืนเคี่ยวซุปให้ป๊าป๊าอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยคือทำกลางคืนล้วนๆเนี่ยสนองนิดตัณหาป๊าทั้งนั้นน่ะ
อืม เฮ้ยตั้งชื่อนี่ว่าซอสเอ่อสปาเกตตี้ตีสาม เหมือนมีโจ๊กสามทุ่มอะไรเงี้ยเออ
เหมือนก๋วยจั๊บสามทุ่มเหรอ สปาเกตตี้ตีสามจริงตีสามยังเคี่ยวอยู่เลยเมื่อวานเนี้ยถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปแบบฉันไม่ทำอะไรตรงนี้เนี่ยตอนตีสาม
แม่ถ่ายรูปเหรอ
อ่ะแล้วมันง่วงมากใช่ไหมเมื่อเช้าเนี้ย เอ่อตอนที่เอ่อแขกซาซาหน่อยเราก็เลยแวะไปหั่นแมคคาเดเมียเพื่อจะทำ ขนมคุกกี้แมคคาเดเมียกรอบใช่ป่ะ หั่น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 แล้วก็หั่นแล้วก็วูบไปตอนไหนไม่รู้ตื่นมาอีกทีก็คือหน้าทิ่มไปตรงเขียง
เวอร์แคมุน
ง่วง
เวอร์
จริง หน้าแปะตื่นมา อยู่หน้าอยู่ที่เขียงดีนะมีดไม่เฉาะหน้าอืมคือง่วงมากเลยอ่ะป่าเนี่ยนะเรื่องไอ้
อืม
passion การอยากทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก่อนเขาไปแมคโครอ่ะแล้วเขาเห็นไอ้ แคชช็อปไอ้ซอสมะเขือเทศแบบที่มันเป็นแกลลอนใหญ่ๆอ่ะปกติเวลาเราซื้อมาที่บ้านเราก็ซื้อเป็นขวดๆใช่ปะ
อืม
แต่มันจะมีแบบว่าสำหรับอุตสาหกรรมร้านอาหารอย่างเงี้ยเป็นแกลลอนแกลลอนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากซื้อมาใช้มากอะไรแบบเนี้ยมีด้วยเหรอคนแบบเนี้ย
น่าจะสนุกไง
เออทุกวันนี้ได้ละซื้อมาเป็นแกลลอนแล้วก็เนยเนยเมื่อก่อนก็ซื้อเป็นก้อนๆนี่นี่ซื้อมาเป็นกองขนาดนี้เลยแป๊บเดียวหมด
มียังไม่ซื้อคือคือป้าอยากซื้อแบบผักเป็นกระสอบกระสอบไปเห็นไหม
ผักเป็นกระสอบ
ที่เขาขายเป็นกระสอบกระสอบ
ทุกวันนี้ก็เยอะแล้วนะเวลาซื้อมะเขือเทศซื้อมันฝรั่งหอมใหญ่มานี่ซอยกันยับเลยนะว่าจะ เจ้าโปรเจกต์เขาก็จะแบบว่ามีจะทำนู่นจะทำนี่คิดจะทำอะไรอีกคะ
เดี๋ยวอบอบไว้ก่อน
อุบไว้
อืม
ช่วยบอกด้วยนะอย่ามาเซอร์ไพรส์เนี่ยแค่นี้ก็เซอร์ไพรส์จะแย่อยู่แล้วนะคะ
อ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวมีเรื่องเค้กใช่ไหมเค้กมัน ไม่ค่อยครบใช่ไหมช่วงนี้
แต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันบางวันเนี่ยมาน้องตั้งใจมากินวันนั้นน้องมาเสียใจเลยเด็กน้อยบอกว่าอยากมาจะตั้งใจมากินซอไอ้เค้กสตรอเบอรี่หมดอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยเค้กสตรอเบอรี่มี
ทำไม่ทัน แล้วน้องมาไหม
ไม่มา <laughs> แล้วเค้กคือเค้กกาแฟหมดอะไรอย่างงี้ก็คือแต่ละวันมันไม่เหมือนกันเราไม่รู้ว่าวันไหนลูกค้าจะซื้อเค้กอะไรไปไงเข้าใจป่ะเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม ทางร้านเองก็ไม่รู้ว่าไหนจะทำเค้กตัวไหนใช่ไหม
ทางร้านทางร้านพอรู้ก็อย่างวันนี้มีอันนี้
มีไหมแบบว่าทุกวันจันทร์จะมีเค้กอันนี้วันอังคารมีไหม
มันก็คุมยากอยู่เหมือนกัน
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่เออแล้วแต่ด้วยว่าคนทำมีแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบว่าทุกคนแหละนอกจากแผนกอาหารนอนตีสามตีสี่แผนกเค้กและเครื่องดื่มก็นอนตีสามตีสี่เหมือนกันตีสามก็เดินเอาเค้กมาดีนะไม่หกแล้วก็เอามาแช่แล้วก็สลบไปอะไรอย่างเงี้ยอืมโอเคค่ะก็เดี๋ยวเราตั้งชื่อร้านว่าตีสามดีไหม
อืม
อ่ะลากันไปก่อนกับประเด็นต่างๆใครมีอะไรแนะนำหรือ อะไรก็บอกมาได้เอ่อแต่ถ้าแนะนำว่าได้แต่อย่าแรงงี้เหรอแต่ถ้าจะว่าแรงๆให้ทักมาหลังไมค์ <laughs> ดีไหม
อืม
โอเคค่ะหลักอ๋อแล้วก็มีคนไปรีวิวใน Google กันเยอะมากเลยขอบคุณทุกๆคนนะคะทุกคนถ่ายรูปสวยงามน่ารักรีวิวดีงามมากแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่บอกว่ารีวิวเรื่องเครื่องปั่นเสียงดัง วันนี้เราได้เอาเครื่องปั่นอะไรนะโถครอบอะคริลิกมาครอบแล้วเสียงเบาลงมากแต่ว่าเราคนปั่นลำบากมากเลยต้องปิ่นปิ่นเก้าอี้ขึ้นไป
<laughs>
ไม่ <laughs> เป็นไรเรายอมได้นะคะอ่ะ
แต่ไม่ได้ไม่ได้เงียบสงัดนะแต่ว่า
ไม่ได้เงียบสงัดแต่มันเบาลงเยอะเออโอเคอ่ะงั้นลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อืม